ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่หอประชุมอำเภอชุมแพค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะได้ถูกจัดตั้งให้เป็นศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจำอำเภอชุมแพนะคะอำเภอชุมแพนั้นมี 3 เขตเลือกตั้ง มี 191 หน่วยเลือกตั้งนะคะ ทันทีที่หีบคะแนนมาถึงที่นี่จะมีการบริหารจัดการในการรายงานผลการนับคะแนนการเลือกตั้งค่ะ การจัดระบบในการรับหีบเลือกตั้งจากหน่วยเลือกตั้งทั้ง 191 หน่วยเลือกตั้ง ทั้ง 3 เขตเลือกตั้งนายไพศาลวงศ์ศิวสกุล ปลัดอาวุโสอำเภอชุมแพได้กล่าวว่า การรายงานการนับผลคะแนนจะเริ่มตั้งแต่รับหีบบัตรเลือกตั้งหีบแรก ซึ่งเดินทางมาถึงประมาณ 18:10 น.จากนั้นจะมีการดำเนินการดังนี้
เมื่อหน่วยเลือกตั้งนับคะแนนเสร็จก็จะนำมาส่งที่ศูนย์อำนวยการประสานงานที่หอประชุมอำเภอชุมแพแห่งนี้นะครับเรากำหนดให้มีโต๊ะรับวัสดุอุปกรณ์ที่เสร็จสิ้นจากการเลือกตั้งเนี่ยแบ่งเป็นโต๊ะนะโต๊ะที่1รับอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์หีบบัตรและก็อุปกรณ์อื่นๆในภาพรวมที่เราจะเช็คในเบื้องต้น ลักษณะภายนอกให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดนะแล้วก็จะส่งเอกสารมาให้โต๊ะที่2ภายในหอประชุมแห่งนี้ซึ่งเราแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันใน3เขตเลือกตั้งนะครับเมื่อตรวจเอกสารในรายละเอียดในสมุดแบบพิมพ์แล้วเนี่ยเมื่อตรวจสอบความถูกต้องของกรรมการของหน่วยที่ลงมาในสมุดแบบพิมพ์แล้วเนี่ยก็จะส่งไปที่โต๊ะรวมคะแนนในแต่ละเขตแยกเป็น3เขตเลือกตั้งด้วยกันของชุมแพเราเมื่อรวมคะแนนในส่วนสจเสร็จสิ้นแล้วในแต่ละเขตนะครับก็จะมีโต๊ะรวมคะแนนโต๊ะที่4ในส่วนของโต๊ะที่4นี่เป็นการรวมคะแนนนายกอบจ โต๊ะหนึ่งนะครับการรวมคะแนนทั้ง3โต๊ะ3และโต๊ะ4เนี่ยเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะส่งเข้าไปโต๊ะที่5ในระบบบันทึกข้อมูลออนไลน์ซึ่งจะมีการตรวจทานกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในการรวมคะแนนครั้งแรกเนี่ยเราจะมี2ระบบตรวจทานกันเองก็คือทั้งเมนูคือรวมคะแนนด้วยมือกับรวมคะแนนด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เมื่อรวมคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาตรวจทานกันเทียบเคียงกันว่ามันผิดพลาดตรงไหนถูกต้องตรงกันหรือไม่นะครับถ้ามีปัญหาไม่ตรงกันทั้งสองระบบเราก็จะมาตรวจกันเป็นรายหน่วยนะครับ
ทางด้านนางสุภาวดีศรีสุขวัฒน์ประธานอนุกรรมการประจำอำเภอชุมแพปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
ก็สถานการณ์การเลือกตั้งของอำเภอชุมแพในวันนี้นะคะตั้งแต่เช้าก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เราไม่มีรายงานเหตุการณ์ที่ผิดปกติแต่อย่างใดไม่มีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ ส่งมอบหีบก็ยังทยอยมาโดยมี ทยอยเข้ามาบางส่วนแล้วนะคะในขณะนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการรายงานผลการนับคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการอีกว่าน่าจะส่งผลให้สำนักงานกกต.ขอนแก่นได้ไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศการนับคะแนนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นประจำอำเภอชุมแพนะคะ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเลือกตั้งภายใต้วิถีชีวิตใหม่นะคะ การป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดอีกด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดิฉัน Jirada พูลสวัสดิ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นรายงานค่ะ